ครับขออนุญาตพอดีวันนี้มีเรื่องที่มาหาครับผม
ครับเอาเป็นยังไงมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็ มีอย่างแรกก็คือมาขอโชคขอลาภจากบารมีครับผมบารมีปู่พระอาจารย์ครับ
ขอโชคขอลาภ
เรื่องที่สองก็คือทำบุญกับอาจารย์แล้วโอนเข้าผิดบัญชีนะครับผม
โอ้มีหลักฐานไหมเนี่ยนะ
ก็โอนเข้า
โอนแล้วเนาะ
ครับผมโอนแล้วครับ
อ๋อโทรศัพท์เฮานี่ใส่แล้วเฮา อ๋อบดิ
<laughs> โอนแล้วแต่ว่าโอนเข้าผิดบัญชีครับอาจารย์
โอ้โอนเข้าผิดบัญชี
ครับผม
แสดงว่าโดนหลอก
ครับ
แก๊งมิจฉาชีพ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้ต้องไปแจ้งความเนาะ
อ๋อครับผม
แต่เดี๋ยวเราจะไปแจ้งความพวกแก๊งมิจฉาชีพพวกไม่ดีนี่
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมก็โทรบอกอาจารย์อีกทีนึงนะไอ้พระอาจารย์สบายใจได้
ได้เดี๋ยว
พอผมโทรหานายผมแล้ว
พวกไอ้นี่เราต้องแจ้งตำรวจไฟเบอร์ใช่ไหม
นี่เดี๋ยว ผมกำลังจะโทรหาครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไอ้นายไม่ต้องเดี๋ยวหัวหน้าไฟเบอร์เขาจัดการเองครับ
อ๋อ แจ้งหัวหน้าไฟเบอร์เนาะจัดการให้
ผม นี่นะผม เดี๋ยวผมโทรหาผู้กับนุสวทเขาโดยรับผิดชอบทางนี้โดยตรงครับ
ได้เดี๋ยวฝากผู้ใหญ่จัดการให้ด้วยเด้อ ตอนนี้ระวังนะเนี่ยอย่างเนี้ยเพจปลอมเนี่ย
โอ้ครับผมโอ้
บางเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพระอาจารย์จะแจ้งตำรวจให้นะ
ครับผม
พวกแก๊งมิจฉาชีพนะฝากไว้นะพระอาจารย์บอกไว้เลยนะอันนี้ใจดีนะใจดีอย่างเดียวไม่พอนะหน้าตาดีด้วยนะเนี่ยถ้ายังไม่หยุดนะ จะฟ้องตำรวจเอา